ก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นความรู้เรื่องเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่10ถ้าท่านมี8เหรียญนี้นะครับผมท่านจะขายได้ในราคา 24,600 บาทนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นผมก็จะได้ให้ความรู้ไปนะครับแต่ก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้นผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก2คำถามเช่นเคยนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอาจจะเกิดความสงสัยและก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคำถามข้อที่1รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อและก็ไม่ได้ขายนะครับคำถามที่2แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเข้าเรื่องความรู้กันได้เลยครับเหรียญตัวอย่างนะครับผมเหรียญนี้นะครับที่ผมนำมาประกอบคลิปให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับผมเป็นเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่10นะครับ แต่เหรียญที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างนะครับผมเป็นเหรียญปกติที่หาง่ายนะครับผมจะยังไม่มีราคานะครับราคาก็จะอยู่ที่1บาทเท่าหน้าเหรียญนะครับแต่เหรียญที่มีราคานะครับผมทั้ง8เหรียญที่ผมได้พูดมาข้างต้นนะครับผมว่าถ้าท่านมี8เหรียญนี้ท่านจะขายได้ในราคา 24,600 บาทนะครับผมส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ดูทีละเหรียญนะครับผมพร้อมบรรยายคร่าวๆให้ฟังนะครับตั้งใจฟังจนจบคลิปนะครับผมเพื่อทุกท่านจะได้ความรู้ที่ไม่คลาดเคลื่อนนะครับเหรียญแรกนะครับก็คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ที่ทางด้านหน้าของเหรียญและทางด้านหลังของเหรียญหันขึ้นทางเดียวกันนะครับผม ก็จะมีราคา600 บาทนะครับถ้าสวยๆนะครับ เหรียญที่2นะครับก็คือเหรียญที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับถ้าสภาพสวยๆก็จะมีราคา 1,000 บาทนะครับเหรียญที่3นะครับก็คือเหรียญที่ปั๊มด้านพระเศียรด้านเดียวนะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็จะมีราคา 2,500 บาทนะครับ เหรียญที่4นะครับก็คือเหรียญที่ปั๊มแค่ด้านก้อยหรือด้านหลังของเหรียญด้านเดียวนะครับถ้าสภาพสวยๆก็จะมีราคา 2,500 บาทนะครับเหรียญที่5นะครับผมก็คือเหรียญที่เป็นเนื้อสีทองนะครับ แต่สำคัญนะครับผมเหรียญนี้ถ้าทุกท่านมีนะครับ ให้ใช้แม่เหล็กดูดดูนะครับผมถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดถึงจะเป็นเหรียญแท้นะครับผมแต่ถ้าแม่เหล็กดูดติดนะครับอาจจะเป็นเหรียญที่ชุบสีทองมานะครับผม แม่เหล็กต้องดูดไม่ติดนะครับสำหรับเหรียญที่มีเนื้อสีทองนะครับผมถ้าสภาพสวยๆนะครับผมก็จะมีราคา 1,000 บาทนะครับเหรียญที่6นะครับก็คือเหรียญที่หนากว่าปกตินะครับ ดังภาพตัวอย่างที่ผมใช้ลูกศรสีน้ำเงินชี้นะครับผม นั่นแหละครับผมคือเหรียญที่หนากว่าปกตินะครับ ส่วนเหรียญที่หนาเป็นปกตินะครับผมก็จะเป็นเหรียญที่ผมใช้ลูกศรสีเขียวชี้นะครับผมก็ให้ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับผมก็จะมีราคาถึง 5,000 บาทนะครับเหรียญที่7นะครับก็คือเหรียญที่ปั๊มผิดบล็อกนะครับผมส่วนจะผิดบล็อกแบบใดนั้นก็ให้ทุกท่านดูเอาเองนะครับผมก็ได้ขึ้นภาพให้ดูแล้วนะครับคงไม่ต้องอธิบายนะครับผม ก็ถ้าสภาพสวยๆนะครับผมก็จะมีราคา 2,000 บาทนะครับ เหรียญที่8ก็คือเหรียญหลังแบบนะครับผมถ้าสภาพสวยๆก็จะมีราคาถึง 10,000 บาทนะครับ